สวัสดีค่ะทำกินง่าย by หนูน้อง วันนี้จะมาทำพุดดิ้งนมโรงเรียนนะคะ วันนี้เรามีนมโรงเรียนค่ะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ มีนมโรงเรียนค่ะ เราจะใช้เป็นนมจืดชนิดอื่นก็ได้นะคะ ยี่ห้ออื่นค่ะ แป้งข้าวโพดค่ะ น้ำตาลค่ะ ปีโป้ค่ะ หลากสีเลยนะคะ เราไว้ทำเป็นท็อปปิ้งโรยขนมหน้าขนมนะคะ แล้วก็โอริโอค่ะ แก้วใสค่ะ แก้วนี้ทนความร้อนนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เทนมลงบนภาชนะนะคะ เทลงบนหม้อเลย เทลงไปเลยค่ะ จะใช้ประมาณ4กล่องนะคะ ใช้เป็นนมยี่ห้ออื่นได้เลยค่ะ นมจืดยี่ห้ออื่นได้หมดค่ะ นมสดก็ใช้ได้ค่ะ ปริมาณก็เรากะตวงเอาได้เลยค่ะ ต่อไปใส่แป้งข้าวโพดนะคะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ได้หมดเลย แป้งข้าวโพดค่ะ1ถ้วยตวงค่ะ กะเอาค่ะ ใส่น้อยคนน้อย ใส่มากคนมากนะคะ แป้งข้าวโพด ต่อไปใส่น้ำตาลค่ะ1ถ้วยตวงเหมือนกันค่ะ ใครชอบหวานก็ใส่เยอะค่ะ ใครไม่ชอบหวานก็ใส่น้อยลงค่ะ คนค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ตั้งไฟนะคะ เรายังไม่ได้ตั้งไฟ เราคนให้ส่วนผสมเข้ากันและละลายดีก่อนค่ะ เราจึงนำไปตั้งไฟ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ ตั้งไฟแล้วค่ะ ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ เราไม่เปิดไฟแรงค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ คนตลอดนะคะ ห้ามหยุดค่ะ ถ้าหยุดมันจะจับตัวเป็นก้อนนะคะ เราต้องคนตลอดกันเนี่ยค่ะ ประมาณ 5-10 นาทีค่ะ ก็หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ พุดดิ้งเราเริ่มได้แล้วค่ะ ใกล้จะได้ที่แล้วค่ะ ข้นๆค่ะ ข้นๆหนืดๆแล้วค่ะ คล้ายนมข้นเลยนะคะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะ นำขึ้นจากเตาค่ะ คนนิดนึงนะคะ ขึ้นมาพักไว้แป๊บนึง คนนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จับยกดูค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เราเตรียมตักใส่แก้วได้เลยค่ะ กระบวยมาตักใส่แก้วเลยนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เหมือนนมข้นเลย ข้นๆเลยค่ะ ทำกินง่ายมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ตักใส่แก้วเลยนะคะ นี่ค่ะ ว้าว พอตักใส่แก้วเต็มเราก็ไม่ต้องตักเต็มค่ะ เราแค่เกือบเต็มเราก็ไว้ใส่ท็อปปิ้งข้างบนนะคะ ไว้โรยท็อปปิ้ง พอตักเสร็จเราก็เอาไปใส่ตู้เย็นค่ะ เราเอาไปใส่ตู้เย็นเราเตรียมท็อปปิ้งไว้ค่ะ รอให้พุดดิ้งเรา เซตตัวดีค่ะ ประมาณ 10-20 นาทีนะคะ เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ เรามาเตรียมท็อปปิ้งค่ะ ปีโป้ โอริโอค่ะ เล็กใหญ่ตามใจชอบเลยนะคะ จะหั่นเล็กหั่นใหญ่หักเล็กหั่นใหญ่ได้เลยค่ะ เราทำกินเองง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ ตักปีโป้ใส่เลยค่ะ เอาออกจากตู้เย็นแล้วค่ะ ตักปีโป้ใส่ไปเลยค่ะ จะทำกินง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยาก ถามว่าทำขายได้ไหม ทำขายได้ค่ะ แต่เราจะเน้นนมสดนะคะ ถ้าทำขาย นี่เรามีนมโรงเรียน เราก็ทำนมโรงเรียน นมที่เหลือจากที่ลูกไปโรงเรียนค่ะ ช่วงปิดเทอมนมเยอะค่ะ เราก็เอามาดัดแปลงให้ลูกๆ ได้ทานกันในครอบครัวค่ะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี ช่วงหน้าร้อนอย่างนี้กินเย็นๆฉ่ำๆค่ะ เย็นสดชื่นเลยค่ะ เราก็จะใส่นมสดนะคะ ที่เราเตรียมไว้ นมสดเทลงไปเลยค่ะ นมสดกับน้ำตาลนะคะ เราต้มเตรียมไว้แล้ว ใส่ไปหน้าเลยค่ะ เราจะใส่เป็นเม็ดแมงลักหรือเม็ดข้าวโพดก็ได้นะคะ หลายอย่างได้หลายอย่างค่ะ ขนมชนิดอื่นเราได้หมดนะคะ คุกกี้ได้หมดค่ะ เทลงไปเลยค่ะ อย่าให้หน้าขนมมันแห้งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ว้าว นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ นี่ค่ะ ของชอบลูกๆเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ว้าว มันจะเด้งๆดึงๆนะคะ เรายิ่งแช่นานก็ยิ่งดี ว้าว เรียบร้อยค่ะ มาชิมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ ว้าว ชิมกันดูค่ะ ว้าว หอมหวานมันอร่อยมากค่ะ เหมือนนมสดเลยค่ะ คล้ายๆกันเลย หวานค่ะ นี่ค่ะ นมสดค่ะ นี่ทำเป็นเหมือนนมสด ใส่เม็ดแมงลักก็จะน่าอร่อยมากเลยค่ะ แต่ลูกๆไม่กินเม็ดแมงลักนะคะ น้องก็เลยไม่ใส่ นี่ค่ะ จะข้นๆเดือดๆดึงๆดึงๆอย่างนี้ค่ะ อร่อยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปของน้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้แม่น้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ